โธบังเกิดธรรมบังเกิดสังโฆบังเกิดพุทโธคุ้มครองธรรมคุ้มครองสังฆคุ้มครองพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาพุทธังปลอดภัย ธรรมังปลอดภัยสังฆังปลอดภัยพุทโธจงมีชัยธัมโมจงมีชัยสังโฆจงมีชัยพุทธะนมะอะอุนพุทธายะ และข้าแต่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพไทยเทวาทั้งหลายก็ดี ขอจงลงมาอนุโมทนาสาธุการซึ่งในวันนี้คณะสงฆ์ตลอดคณะทายกฎีกาบรมสารีริกธาตุ ที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว เพื่อเป็นที่พึ่งของจิตใจของชาวพุทธ วันนี้ ในเทศกาลวันมาฆบูชา พวกคณะสงฆ์ตลอดทายกฎีกาวัดวิมลนิวาส จึงได้ถือโอกาสได้น้อมถวายสักการะ ด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ ก็ขอให้เหล่าเทพไทยเทวาทั้งหลายก็ดี ตลอดบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ บำเพ็ญบุญบารมีมาก็ดี จงลงมาอนุโมทนาสาธุการ แทรกซ้อนสรรเสริญในการกระทำความดี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ในโอกาสสักการะไหว้พระบรมสารีริกธาตุในเทศกาลวันมาฆบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ด้วยเทอญ